สวัสดีค่ะ วันนี้แอบได้ยินมาว่าเซลล์พี่อ๋อยส่งของล็อตใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าส่งหินอะไรส่งไปที่ไหนไปค่ะ เซลล์กำลังมาดูของลงตู้เลยวันนี้มีอะไรลงนะ เอ้ยวันนี้มีทาวทีนมาลงใหม่ค่ะ ขอแวะตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นหินทาวทีนค่ะ กำลังนิยมเลย หินตัวนี้นะคะมีความเป็นธรรมชาติ signature ของเขาคือรูพุนค่ะ เอาไปส่วนมากนิยมทำทั้งในบ้านแล้วก็ภายนอกบ้านได้เหมือนกัน เจอแล้วค่ะเซนพี่อ๋อยอยู่ตรงนี้
ฮะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันว่า
ขึ้นหรือยังแผ่นนี้
เขากำลังจะส่งของไปไหน
เอาแผ่นนี้ขึ้นหรือยัง แล้วเรารออะไร รอเคนโอ้ยสวัสดีค่ะน้องเอิญว่ายังไง
พี่อ๋อย ทำอะไรคะวันนี้มีส่งหินไปที่ไหนเอ่ยเห็นว่าส่งล็อตใหญ่
วันนี้พี่เอ๋ยจะส่งหินไปที่พัทยานะคะ ก็จะเป็นรถใหญ่ในโซนของปูโรงจอดรถกับบันไดทางขึ้นบ้านของคุณลูกค้า
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นงานต่อเนื่องหลังจากที่เราปูภายในเสร็จแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
มีมีส่งหินตัวไหนบ้างคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น Silver Black Silver Black จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นหินที่แข็งแรงมาก เหมาะกับการทำลานจอดรถ ความหนามาตรฐาน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบันได แล้วก็พี่อ๋อยจะเพิ่มงานการลื่นเป็นงานพ่นทรายแบบนี้ค่ะ
แล้วตรงนี้ที่ทั้งหมดที่วางนี่พี่อ๋อยของพี่อ๋อยหมดเลยปะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นของพี่อ๋อยหมดเลย ทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อย ตารางเมตร
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ จะเป็น Silver Black เป็นหินที่แข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วน มาถึงตรงนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Blue Pearl เป็นงานบันไดค่ะ เป็นงานชานพักก่อนจะเข้าไปในบ้านของคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็มีมีคันเล็กไปด้วยอีกหนึ่งคัน นี่ค่ะ ทั้งหมด สองร้อย ตารางเมตร
อืม
รถคันเดียวไปไม่พอ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นงานบ้านลูกค้าที่พัทยาของพี่อ๋อยนะคะ บ้านหลังนี้สั่งซื้อสินค้าเยอะมาก
อ๋อ อืม
มีทั้งภายในภายนอก มีหุ้มเสาปูที่จอดรถ แล้วก็ถ้าบ้านหลังนี้เสร็จพี่อ๋อยจะพา คุณลูกค้าไปชมรีวิวบ้านหลังนี้ด้วยกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไป
รถจัดส่งของเราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ก็ลงหินให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรงจอดรถด้านนี้นะคะ ลูกค้าก็จะปูเป็นหิน Silver Black ทั้งหมดตรงส่วนนี้เลย และนี่เป็นบรรยากาศโดยรวมของบ้านลูกค้าค่ะ บ้านหลังใหญ่มาก สวยมาก พื้นที่ด้านในบ้านลูกค้าก็ใช้หินของร้านเราปูนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ้านเสร็จเดี๋ยวจะพามาชมอีกทีหนึ่ง ฐานเสาด้านนี้ลูกค้าก็ปูหินด้วยนะ ก็ พื้นตรงนี้ค่ะที่รถจอดอยู่ ลูกค้าจะปูเป็นหิน silver black ตัวเดียวกับโรงจอดรถฝั่งโน้นค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้เป็นฐานเสาใช้ตัวหิน Blue Pearl ที่ลูกค้าสั่งมาในรอบนี้ปูค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยที่เราลงของจัดเรียงไว้ให้ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะหิน Blue Pearl ที่ลูกค้าจะใช้ปู ก็จะปูตรงส่วนบันไดหน้าบ้านแล้วก็ชานพักก่อนเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไง เรามาชมกันอีกทีหนึ่งว่าจะสวยและอลังการมากแค่ไหนค่ะ
สุดท้ายนี้หากลูกค้ากำลังมองหาหินสวยๆสำหรับตกแต่งบ้าน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเราจะนำข้อมูลเกี่ยวกับหินมาให้ลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย